ขายอยู่ขายได้เลย
เอาให้ท่านเด้อพี่น้องเด้อ3 ตัว 100
ทำไม่อะไรมา
โอ้ยมาเรื่อยๆเว้ย
ได้มาจากไสเอ๊ะบ่นี่ก็ได้บ่นี่
ไปลอยเอาข้างทางมันครับ
โอ้ยแม่ออกมาพายามให้แม่พวกขาที่อุ้มกล้วยนี่
นั่นละแม่เพิ่นจะไปส่งเวียด
เออแม่นบ่
นะครับแม่ไม่ตาใส่งามๆแบบนั้น
โอ้ยแม่ไปคุณเราไป
อันหมูแม่เนี่ยน้ำผู้เบาอันบ่
ครับผม
แม่น้ำผู้เบาโทษเด้อครับโตเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้ไซส์2,900เหมือนกัน
2,900
ที่ตัวหมื่นกัน
ที่ตัวหมื่นเนาะเป็นตะโศกตะบานเนาะ
ตัวลอยสี่ตัวลอย
บ่าวสุริยาครับไปนำเป็นสองเด้อโอ้ย4 ตัวหมื่นก็ยังมีพี่น้องครับเด้อมึงเอา
หลังจากหมูนี่แม่หนีจากน้ำหนีไปน้ำผู้เบานี่งาม
ต้นแม่ต้นนี้งามครับ
ตัวงามพร้อม
เป็นตาหัก
ครับเอาผู้ใดมีเงินมีทองครับไปหาซื้อไปไทยไปนี่เด้อ
นี่ครับพี่น้องทดจิตต้นใจโทษทักเพิ่นมาเดี๋ยวเอาฝากเบอร์อีกเที่ยวนึง
ครับผม 0989452562
จาก
พายุวาปีปทุมครับผม
สวัสดี
พายุเด้อวาปีปทุม
สวัสดีครับพี่น้องทดจิตต้นใจ
ได้มือนั้นอาทิตย์ที่แล้วอายไทยไปอย่างไหนคนโทรหาบ่
เอาทู่ครับทู่หลายนี่ล่ะหา
จ้าว่าจะได้กวน
โทรมาแต่ใส่จะได้เสน่ห์สั่งไปพอดี
กวนเฮาแหมเอ๊ะกวนอ้ายแหมหมดมือหมดคืนเลย
ครับ
จัก
หลาย
เข้าไปว่าผมก็อยากได้คอเซ็นเตอร์
ครับแม่เขาว่ามาเจอนี่เนาะ
จักไปเอาเบอร์ผมมาจากทางไหนอ่ะ
นี่คือยังใส่นี่เนาะสามตัวสามตัว
เอาพี่น้องเด้อโทรเอาหอยวายุเด้อจากพายุจากวาปีปทุมโทรเอาเบอร์อีกรอบนึงให้น้อง
เอาหายสะพานหาจะไปเลี้ยงสิเสื้อแม่ออกนี่เราติดตาม
เอาเบอร์อีกรอบนึงแล้วเนาะเบอร์มาอีกรอบนึง
ครับผม 0989452562 พายุวาปีปทุมครับผม
รอบนี้สิมีประมาณ15โตจากโทรหาโทรเอาแล้วเด้อ
ผู้ใดเร็วผู้ใดได้ครับผม
เร็วได้เลยพี่น้องเด้อ
ตัวแยกได้ถ้าเอาเป็นชุดนุ่ม3ตัวร้อย4ตัวร้อยมีด้วย
ครับโทรมาถามเอาพี่น้องครับ
จังหวัดหลัง
ไปเขาไปเบิ่งงัวห้อยว่าปีได้ยังมาขายมื้อนี้เฮ้ยบ่ได้เลยขายแพงบ่
โอ้ยเดี๋ยวว่างว่า
โอ้ยถ้าพอมันอยู่ผู้เดียวมัน <laughs> อยู่ผู้เดียวมันน่ะมันติดเอาพี่น้องครับ
หัวใหญ่แม่เขาว่าเดี๋ยวมา
ไป บ่ได้เฮ็ดหยังเลยพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งห้อยว่าปีเพิ่นเอางัวเพิ่นซื้องัวหน่อยไทยเอาไว้แม่นไปต่างประเทศหมดมีจุ่มหนึงอยู่นี่นี่มื้อนี้งัวมันหลายเด้พี่น้องงัวหลายเลยบัดที่นี่เขาก็เลือกซื้อเด้งัวก็เลือกซื้อโอ้เขาน้ำได้บ่มื้อนี้
เขาก็ยังไงเขายังไม่
ใช่ล่ะแม่นหมดแล้วบัดนี้
โฆษณาแม่
มา
ไป
ตัวผู้น้อยประมาณหมื่นถึงหมื่นบ่
ถึงหมื่นครับ
มันมี3ผูเนาะ
ตัวละ 2,500
12,500ครับ3ตัวเอ้ยตัวนี้บ่แม่นที่มันจอย
ตัวนี้บ่คุยน้ำดอก
ตัวนี้บ่เป็นปุ๋ยตัวนี้ตัวละ12,500
บ่สวยบ่คุยต้อง
เออ2,500อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวเรา12 2,500 12,500จักตัวไอ้คุณแม่นบ่
ตัวนั้นก็แม่น
ต้นอีแม่ที
ตัวนั้น5,500ตัวแม่
15,500อีแม่เด้ออีแม่15,500 เพราะตัวนี้พ่อคือจะเนาะ ตัวนี้คือจะพี่น้องครับมือหน้าพนาเด้อแม่สาว แม่สาวน้อยๆแม่สาวส่วนต้นน้อยๆนี่12,500 บาทอุ้ยตัวนี้สวยว่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นลูกมีชาติตระกูลนี่ลูกน่าจะเป็นขาสั้นเพราะว่าเป็นน่าจะเป็นบัก31เด้อ เอ้ย668ไหม บ่ฟันธง สายขุนครับ พัฒนาได้ พัฒนาได้ เบอร์มาใส่ เลข
080
ครับ
765
ครับ
8158
ครับผมศูนย์ทำไม
080 765 8158 พญาไลจังหาร
ศูนย์ จังหารครับผมมาผมจะทายเราประจำเลย ชุดนั้นผมทายค่อยหน่อยไปเนี่ยเขาขายหมดเลยได้นั่นผมทายเราวันอาทิตย์ก่อน เสาร์ก่อน
เขามาอยู่นี่ทุกเสาร์จ้ะ
ว่าอยู่มันว่าปีปทุมมันโทษ
เขาลงเฟซ
มือนั้นแมนมือนั้นผมลงให้โทรอยู่หมดคืน ช่องผมคนเขาก็เบิ่งหลายน่ะ เอ้า
เขาโทรเพราะหยังเขาก็อยากใช้ชีวิตมันนะเขาตาลิตนมันบ่ล่ะมันคุยหน่อยตาลิตนถ้าคอยเห็นเขาขายเขาก็ตาลิตน
พระอีตน แต่ก่อนอุ้ยคนเบิ่งหลายไป
พ่อใหญ่ซาลาเปาคือว่าสิมาซื้องัวไปเลี้ยง
งัวกำลังเข้ามื้อนี้ เอ้มื้อนี้ปกติมันสิรถติดเด้มื้อนี้มันเป็นหยังคือบ่มีรถ นี่สังเกตบ่ ปกติมื้อนี้รถสิเต็มเลยพี่น้องบัดนี้มันบ่มีรถมาแหม ผมก็บ่แน่ใจกัน โอ้ โค้งเท่าใด โค้งเท่าใด 12,000เลยบ่เฮ้ย ตัวใหญ่เนาะ โอ้มันแม่ลูกไหม มาเบิ่งตัวนี้กันเด้อมันงงามก่อน เอาง่ายๆพี่น้องครับ ช่วงนี้ผมก็ไปเข้าตลาดสมปอยเด้อพี่น้องมันสิเปิดประมาณที่18เดือนนี้แหละกะ เอาเบิ่งแม่สาวว่าทีนี้ สาวลูก น่าจะเป็นลูกแบบ พวกไผพอ ลูกน่าจะเป็นตระกูล ลูกน่าจะบ่31กับระบบช็อกโกแลตเด้อหรือ บ่31กับช็อกโกแลตเด้อคุณนะ บ่ฟันธง บ่ฟันธงตัวนี้ครับ เดี๋ยวมาถามใหม่เพิ่นเข้าไปข้างใน น่าจะเป็น3โอ้ตัวนี้ขายไปแล้วเว้ย นี่ขายไปแล้วตัวนี้ โอ้ยฝูงนี่แม่ เม็ด45กว่าๆอยู่ข้างห้อยปีเอาทีละโตได้อเอาเท่านี้ ม่านบ่ แม่สาวบ่ ฟันน้ำนมลูกบักใดครับนี่ KF 72ลูก KF 72ประมาณ2เกือบ2 ปีเนาะ เกือบ2 ปีกว่าเมตร45แข้งขาลำล่างพี่น้อง ฮะ อะไรก่อน
พ่อตะไดน้องห่วมครับ
โอ้น้องแม่มันถึงในน้องมันบ่
แม่นครับ
โอ้กับประมาณเกือบ2 ปี เปิดเท่าไหร่ตัวนี้
30,000ครับ
ฮะ
30,000 บาทครับ
สามถ่วนเนาะสามเพียงเด้อพี่น้องครับ สามเพียงสามเพียง เมตร45ได้อยู่สำข้างผมนะ เอาแม่สาวผู้ใดอยากได้แม่พันธุ์แม่บอกอนาคตข้างหน้าสามเพียงต่อกันเอาพี่น้องเบิ่งเครื่องเรา เนื้อหนังเต็มๆพี่น้องเอ้ย
มันมาอยู่บ่
ได้มาตัวเดียวเท่านี้บ่
ในบ้าน
เมื่อล่ะ
หกตัวครับเหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวเอาเบอร์มาใส่
065
065
3144
3144
102ครับ
102 3เพียงพี่น้องต่อกันเอาจากไส
จากเสลภูมิมันนกจอกครับ
เสลภูมิเอาส่งเข้าประกวด ขายหมดหรือบ่ขึ้นนั่งยังสี่
ฮะ
ขายหมดหรือบ่
ขายพ่อได้ขายน้ำมันเดียว
<laughs> มาหอยปีประเทศนี้มา
หาหอยปีแล้ว
มาประเทศนี้ เหลือตัวเดียวบ่ปี เหลือตัวเดียวเด้อหอยปีครับ เหลือหนึ่งตัวม่านบ่
ท้องหา6 เดือนแล้วครับ
แม่ม่านเด้อพี่น้องเด้อเอ้า ท้องหาเดือนแล้วผมบอกได้ไหม
ผมก็บัตรซี่135
ฮะ
บัตรซี่135
ทอฟฟี่
บัตรซี่
บักฟี่บักฟี่1 1
ฟี่135
135วัวพันธุ์มีหลอดเด้อพี่น้องครับ
ไปหลอดครบครับไป
เอายืนดีๆเบิ้งยืนดีๆครับง้อเบิ้งจับดีๆเบิ้ง บักฟี่135สมเรียบร้อยหาเดือนก็กลัว เอาหน้าตาได้อยู่พี่น้องครับโอเคอยู่ห้องเท่าไหร่
เปิดไป40,000ครับ
สี่เพียงเนาะห้อยปีจากสุวรรณภูมิ ปีสุวรรณภูมิเง่าหลัดตาเลยพี่น้องครับ เง่าเป็นตู่รถไฟเลยเด้อพี่น้องครับคุณเจ้าของสวมหัวเจ้าของคุณนะ เปิดสี่เพียงไซเบอร์ไหมผมเร็วเดี๋ยวจะลงเลี้ยวให้
061
061
661
661
2875
2875สี่เพียงครับหอยปีจากเสลภูมิสุวรรณเสลภูมิเอ้ยสุวรรณภูมิ หมู่บ้านผมไปนี่เด้ผมไปบ้านโนนสวรรค์เด้
โอ้
เพราะว่าทั้งฝั่งคนมันปิดมาเด้ ฝั่งคนปิดมาเลยทั้งสมปอยอุบล สุรินทร์ ยโส เจอได้ผุนเลยหมู่บ้านแต่งัวบ่หลายว่ามันวันจันทร์นะครับวันจันทร์เลยงัวบ่หลาย
ตลาดนี้เขาสิปิดเอาว่าปิดเอาพี่น้องเลยเห็นนี่
ผู้ปิดดอก
ครับเลยเพราะโลกผมว่ามีนะ
มันไกลอยู่มันไกลอยู่
ไกลกัน
ไกลไกลเติบอยู่ โอ้ต้นบัวนี่เพิ่นขายแล้วบ่ต้นนี้มัดไว้ในเสานี่ ตัวนี้เพิ่นขายแล้วบ่ตัวนี้ครับมัด ขายเท่าไหร่อ้าย
15,000
ปาดโบดงามโบดจัดๆแล้วเนาะ15,000
เอาได้ขายไปหัว
เรียบร้อยแล้ว
ขายรับเลย
โอ้ยยังงามเลยแม่
ขายเจ้าบาท
ซ้ำนี่แหล้วเพิ่นว่า5,000นะ15,000ม่วง15,000อุ้ยพี่น้องมาเบิ่งเขา เบิ่งพี่น้องม่วง15,000เด้อเบิ่งเอา คือว่าผมบ่บอก
ขายหรอ
เอ้ยมื้อนี้งัวบ่หลายมื้อนี้เอ้ยไปเบิ่งเขาคอกกันเด้อ ผมสิถ่ายเป็นหลายๆตอนนะพี่น้องขอไปนำเบิ่งเด้อไปนำเบิ่งหลายๆตอนเอา ไปเรื่อยๆพี่น้องครับ นี่ก็สงสัยแม่ท้องบ่นี่วะ
ได้เรื่องแล้วค่ะขายงดเรื่องแล้วขายงดเนาะ
นี่คอกกันหลาย โอ้ยเพิ่น อัดเต็มเลยเนาะ ใส่ของอ้ายบ่ โอ้นี่อีนี่ท้องบ่อีลายท้องบ่ ท้อง
เท่าไหร่
32,000
หลอดช้ำเท่าไหร่ 3,000ครับ เออเท่าไหร่กัน จำไม่ได้ เตี้ยเตี้ยเตี้ย
ห้อง32,000
สูงหนาปีก็
เตี้ยเตี้ยข้าม
มันม่านเพิ่นวะ
มันไม่ได้เฮ้ย 3,500ครับ เท่าไหร่กันนะ เท่าไหร่กันนะ
9,900ไป
อุ้ย
ก็ให้100
โอ้โห ช่วงหมดตัง
มันม่านบ่อ้าย ม่านบ่ใดฮู้บ่ฮู้ ช็อกโกแลตบ่32มันให้เท่าใด มันให้เท่าใดเวียดให้เท่าใดฮะ โอ้ เอา32เวียดได้28,000 <coughs> ผมบอกช็อกโกแลตไว้ตอนอยู่ครับผม
ผมนายแบบฟันผม
มันให้28,000แต่ห้อง32
นายแบบฟันผมไม่ตา ไม่ขาย
เอา ตอนอยู่ ในคอกเนี่ยเจ้าของผู้ใดมัดไว้เด้อผมบ่ได้ถามเด้อพี่น้องบ่ฮู้เด้อหรือทั้งพี่เจ้าของอยู่พี่บ่
เป็นขาย
มาเบิ่งงัวหน่อยก่อน งัวห้อยปีงามอยู่เด้อพี่น้อง40,000แต่ว่ายังห้องอยากแรงอยู่ อ้อหมอนี่สิขึ้นโค้งก็ได้นั่นในคอกน่ะ ไปๆมันตอนอยู่ครับ ยาว ยาวเป็นตู้รถไฟ ใช่ละงัวมาขายอยู่บ่มื้อนี้ ฮะ เบิดบ่งัว บ่มี ตัวนี้มันต่อเท่าใดมันให้เท่าใดเฮ้ย เบิ่งมันสิต่อเท่าใด <laughs> อุ้ย ย่างเข้าไปในคอกนี่มีแต่หมัดเด้อพี่น้องเด้อกัดผมดอกน่ะในคอกนี่มันเป็นคอกขี้เปียกอะ ของตรวจงัว มันห้องไว้เท่าไหร่
ห้องไว้35,000ครับ
บักเวียดไปให้เท่าไหร่
เวียดเพิ่นมาให้รอดสาม
<laughs>
มาคุยกันลูกพี่ยังไม่ได้ไง
ออมต่ออยู่หลอดสามเพิ่นห้องไว้สามเที่ยง งัวเฟียมใหญ่น่าจะม่าน มันม่านบ่
งัวสาว
งัวสาวเนาะ ห้องสามเด้อรถบักเวียดให้สามหลอดเหรอบ่ทันขายมาเบอร์มาใส่ให้ผมเร็วเบอร์มา
ต้องฟาร์มครับ065
065
979
979
7704ครับ
7704ห้องสามเด้อบักเวียดให้สามหลอดเหรอบ่ทันได้ขายโทรเอาพี่น้องตอนเอา
แมนครับเป็นงัวสาวครับฟันแท้คู่หนึ่งครับ
แม่สาว งัวสาว
ใหญ่ๆลึกๆหนาๆครับ
ครับ ไปเป็นยังมาบ่ทันได้เข้าข้างในเลยพี่น้องข้างในมันคือสิ คุณตลบอบอวนอยู่ข้างนอกเดี๋ยวมาตรงนี้กันมาตรงนี้ งัวหลายมื้อนี้พี่น้องครับงัวหลายคนซื้อกับประมาณซ้ำเก่า
เดี๋ยวผมขายของก่อนพี่
ใช่ล่ะ เอ้านึกว่าขายไปแล้วของพ่อที่
ครับ
โอ้แม่สาวเด้อ
สาวเป็นสาวสาวน้อยเก็บเอาขวบแล้วได้ปีแล้ว
แม่สาวเอ้ามาพอเรามาดูกกต้นไส้เนาะเขาฟันออกหรือมันตายนี่
ย่างตัวย่าง
ต้นย่างมันตายบ่หรือมันหยัง
ต้นไส้
โอ้ตัวนี้มันไปกับพี่น้องครับมันถือรัดไรเนาะ พวกนี้ขายอย่างไรพอเปิดได้นี่
ผมนี่เปิดไว้39
ตัวละสามสอง
39,000
สองตัว
สองตัว
สองโต้39,000ถือตัวต่อไหนก็ไปวัดไปเวียงกับพี่น้องครับมา แม่สาวทั้งสองสาวอยู่ประมาณมันได้จักเดือนหรอพอ
ได้ปีนึงเหรอ
ในปีเนาะพี่ชนนะพอเนาะ แม่สาวเด้อพี่น้องเบิ่งขาแล้วพี่น้องครับเบิ่งกันเด้อ แม่สาวหน้าตาดีๆ39,000สองตัวมันก็ตัวละประมาณหมื่นหมื่นไปปลายๆเนาะ หมื่นคันแม่นเอาตีมาว่า คันแม่น40,000ก็ตัวละ20,000ตัวนี้ก็ลดหย่อนลงมาหน่อยนึง20,000หลอดลงมาเนาะว่าไงมันจังสิบ่งงนะ อ่ะ เอาเบอร์มาใส่ก่อนเร็ว 0
064
064
651
651
33
33
68
68
ใจโทรมาเลย
งัวอยู่ ยังกว่ามือนั่น
สารคาม
สารคาม โอ้เดี๋ยว
ง่วงงาม
วันพุธผมไปเนี่ยทักนี้เด้อ
ครับครับ
ผมจะไปทางสารคามอยู่
ไป
ผมจะไปสารคามอยู่40,000ก็คือ40,000หลอดลงมาพี่น้องหาเอาเด้อต้น39,000น้อง ครับจากสารคามเพิ่นว่า มื้อนี้งัวเลี้ยงหลายพี่น้องเอ้ย
จ้างรถลูกเขาไปส่งอยู่
นี่แม่ลูกเขาซื้อเลยพี่น้องมันเขาซื้อเนี่ยมัน
เอามาหนีเลย
จักไปสังใดหูตอนนี้เขาซื้อต้นส่งนี่มานี่ งามๆนี่เขาซื้อไปเลี้ยงเบียดแล้วมันเสือไปนี่ เป็นที่
แม่ว่าหนีเลยเราไปส่งไหนครับ
ไปย่างครับมา เดี๋ยวนี่เขาซื้อแล้วครับ โอ้ฮัลโหล เดี๋ยวไปเบิ่งตัวนี้ก่อน
ผู้ใดขายวัวให้กำนันนคร สำหรับวัวขึ้นแล้วครับเอาสัญญาซื้อขายไปรับเงินเด้อ
ยางจุงยางหนีเลยเว้ย <laughs> จุงยางหนี ต่อถึงไรเขาเอาเบิ่งตัวนี้ก่อน
ขึ้นรถครับไปรับเอาเงินครับ
ตัวผู้
เอาด่วนนะครับด่วนนี่นะ
หมื่นเท่าใดพอ หมื่นเท่าใด
11,000
11เด้อพี่น้อง
ขายวัวให้กำนันนคร
11ตัวผู้
ผู้ที่เอาวัวขึ้นแล้วให้เอาสัญญาซื้อขายไปรับ
หลังแอนหน่อยหนึ่งได้อครับ11,000
ผู้ที่เอา
11,000
ได้ยินประกาศแล้วไปเฮ็ดสัญญาซื้อขาย นำวัวขึ้นรถ
มีตัวเดียวบ่
รับเอาเงินครับ
ตัวนั้นบ่แม่นเนาะ
นะครับด่วน
ตัวนั้นก็แม่นตัวละหมื่นตัวเมีย
สองตัวเนี่ยบ่
สามตัว
ตัวนี้น้อยก็แม่นเนาะ ตัวละหมื่นซ้ำกันเนาะโอ้เอาผมมีสามตัวตัวนี้11,000ตัวผู้ตัวนี้ตัวละหมื่นเท่านั้นว่า
เอาสัญญาซื้อขายข่าวข้อ A3 ด้านล่างครับแถวป่ายุค่าเด้อ
เอา งวดน้อยพี่น้องงวดสาวน้อย
สบายช่วย
ตัวแม่นี่พี่น้องตัวละหมื่นนะพี่น้องมีสามตัว นี่ก็แม่นตัวหนึ่งอยู่นี่ สาวน้อยๆพี่น้องครับอายุคือสิประมาณบ่ถึง6-7 เดือนหรอก เอาซ้ำนี่ตัวละหมื่นเพิ่นว่าเด้หมื่นเพียงมีสองตัวเด้ตัวแม่สองตัว ส่วนตัวผู้นี่11,000ตัวผู้ตัวนี้ 11,000มาเลขมาใส่เร็วจะลงให้เลยตัวนี้เลยเบอร์มา จำได้บ่เบอร์เจ้าของ
084
084
789
789
1153
1153ตัวใหญ่11ตัวน้อยหมื่นหมื่นเพียงพี่น้องสองตัว อ่ะประมาณนี้พี่น้องราคาแต่คันซื้อยกนี่คือลดไหลอยู่เนาะซื้อยกนี่ลดไหลอยู่เนาะ ครับเอายก อ่ะผมมักอยู่ตัวนี้ แน่งูหน่อยจะได้งามไหมเนาะ คุณดีๆเนี่ยไปเลยได้นี่เกิดเลยได้นี่ คุณเขาดีๆโอ้สีดำไปแล้วเว้ย <laughs> เท่าไหร่แล้วนี่เอาไปให้เขาเท่าไหร่ ฮะ 7 6,000สีดำดำดีสีบตก6,000มันมา บ่ทันได้เข้าข้างในพี่น้องตอนแรกได้สิลงให้เลย
จักบาทวะน่ะ จักบาทลูกน้อง ฮะ เนี่ยเขาต้องหัวหน้าหัวหน้า เป็นหัวหน้าตัว เป็นลูกน้อง
เท่าไหร่ละไอ้ตัวนี้คู่นี้
เพิ่นว่าบาทครับ
ลูกเล่เล่มันเนาะ
ครับ
มือหยังล่ะมือหยังล่ะ ระวังระวังระวัง
ครับเอาพี่น้องฟังประกาศกันเด้อ
โอ้ย
มื้อนี้ขายแต่ละคนเลยเป็นกำนะครับเนาะ
หมื่นกว่าบาทเท่านั้น
เป็นกำนะครับแต่ละคนขายนะ แล้วกับเบิ้งนะครับ
จะฝ้ายังนี้
ฮะ
หมื่นเท่าไหร่
14,000ครับ
14,000เอาเบอร์มาใส่มือเบอร์มาใส่ก่อนเนาะ
ฮะ
เบอร์
เบอร์บ่มีครับ
14,000ซ้ำนี่พี่น้องลูกไม่เล่มันเนาะ
เล่
เล่มันหน่อยหน่อย14,000ซ้ำนี่ครับ
ตั้งแต่พวกกัน
ฮัลโหลไว้เฮ้ย
เอาสำหรับพ่อค้าที่ขายงัวแม่สีแดงนะครับ เอาฟังนะครับเด้อ พ่อค้าที่ขายงัวแม่สีแดง
โอ้ยหนีฮัลโหลเด้อ
ราคา 14,500
เดี๋ยวหนีบักฮัลโหลกันครับ เดี๋ยวไปเบิ่งควายกันพี่น้องครับ ตัวนี้มันได้ประมาณ18นาทีเดี๋ยวผม20นาทีผมสิลง ให้ได้บ่หลายพี่น้องเอ้า โอ้ยตัวนี้ขายไปแล้วขายเท่าใดตัวนี้ เท่าใด โอ้เนียนดีเนาะ ปึ๊กเลยว่ะ 21,000 บาทไปเรียบร้อย ขายดีอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้คึกคักอยู่เลย เพียงแต่ว่ามื้อนี้ งัวมันหลายเขาว่า โอ้ตัวนี้มาแล้วมาแล้วมา เอาขึ้นรถพ่อหรือว่า
80
ว่าเป็นเสือก โอ้ เอาขึ้นรถเอา นี่ก็เอาขึ้นรถพี่น้องแม่สาวนี่ประมาณ หมื่นหน่อยๆแหละคิดว่านะมันงามมันงาม ไปเบิ่งควายพี่น้องครับ
แล้วหมดเดินน้ำหมดเดียวหายน้ำ
แจ็คมาเว้ย แจ็คราศีสไลด์ บ่ทันเข้าไปข้างในเลยพี่น้องเพราะว่ามันงัวมันยังหลายอยู่ผมก็สิเข้าไปเบิ่งตลาดควายถ่ายควายจักคลิปหนึงแล้วก็สิโยไปเทื่อหนึงก่อน